สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะวันนี้โอ้หลังจากที่แอดปล่อยคลิปแรกไปปุ๊บไม่กี่นาทีเท่านั้น The Black Label ของเรานะครับ ก็ปล่อย Performance Video Making Film ของเพลงชุมของพี่ TAEYANG ที่ทำการ featuring กับน้องลิซ่าของเราออกมาแล้วนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งต้องบอกว่าแอดเนี่ยขอแกะประเด็นสำคัญนะครับที่น้องลิซ่าของเราปรากฏตัวออกมาแค่ไม่นานเท่านั้น แต่ก็อืมมันมีอะไรหลายโมเมนต์ที่มันน่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับมามาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกเลยพี่ TAEYANG เขาก็บอกว่าเออเนี่ยมาถึงท่อน featuring เนี่ยเขาก็เว้นไว้แล้วนะว่าไม่รู้จะให้ใครร้องตอนแรกๆนะครับเขาก็ปรึกษากับพี่เท็ดดี้ของเราว่าเออท่อนนี้เนี่ยต้องให้ลิซ่าร้องแล้วแหละพี่เท็ดดี้ก็เห็นด้วยแล้วทุกคนเนี่ยต่างก็มองเห็นว่าศักยภาพของน้องลิซ่าเนี่ยเหมาะกับเพลงนี้ที่แอดเคยบอกไปแล้วว่าพี่ TAEYANG เขาต้องการผู้หญิงที่มีการแสดงได้ร้องได้แรปได้และที่สำคัญต้องเต้นคู่กับเขา ซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักเต้นตัวพ่อ เขาก็ต้องการคนที่เป็นราชินีนักเต้นมาเคียงคู่กับเขาใน เอ็ม วี นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครแล้วว่าน้องลิซ่าของเราณวินาทีนี้ที่เหมาะสมเป็นที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแอดมาแกะให้ฟังทีละท่อนเลยนะจ๊ะ ซึ่งเขาก็บอกว่าเขารู้สึกดีมากเลยล่ะครับที่ได้น้องลิซ่าเนี่ยมาร่วม featuring ในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าทำงานง่ายมากๆ แล้วก็ดูดิเห็นปะมีการซ้อมหน้ากล้องด้วยกัน มีการซ้อม blocking ต่างๆนะครับออกมาได้แบบอย่างลื่นไหลมากๆ เท่าที่แอดดูเนี่ยน้องลิซ่ากับพี่ TAEYANG ของเรา professional ทั้งคู่นะจ๊ะ และต่อจากนั้นน้องลิซ่าของเราก็พูดบ้างว่าหนูเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่เขาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ได้มีโอกาสทำเพลงร่วมกับพี่ที่เป็นไอดอลของหนูแบบนี้แล้วเนี่ย โอ้โห รู้สึกดีแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ นี่เนี่ยคนไทยเขาจะต้องตอบแบบนี้น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะ เอาความเป็นไทยใส่ในภาษาเกาหลีจ้ะ แล้วก็บอกว่าพี่คะ I love you I thank you วิช็อตเนี้ยเหมือนแอดเนี่ยรู้สึกแบบโดนบอกรักเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ได้มโน
I love you. Thank you.
พอเขามองกล้องอยู่นะเราก็มโนเป็นตัวเองได้นะเพื่อนๆนะจิ้นกับตัวเองไปแล้วหนึ่งนะ แล้วก็มาต่อที่ช็อตอีกต่อมานะครับ ก็มีการขอบคุณซึ่งกันและกัน thank you so much ด้าแล้วพี่ TAEYANG เนี่ยก็ยิ้มถึงความน่ารักของน้องลิซ่านะที่แบบตะกี้เป็นราชินีสายแดนอยู่เลยนะพอไปมาเอ้ามาอีกทีนึงมาเป็นยิ้มแก้มแตกเป็นน้องหนูตาเล็กตาน้อยเป็นน้องสาวที่น่ารักคนเดิมคนดีนั่นเองนะจ๊ะแล้วก็น้องลิซ่าของเราไหว้กลับเป็นแบบไหว้ไทย thank you ขอบคุณมากนะพี่ที่เลือกหนูนะคะอะไรแบบนี้แล้วก็ปิดท้ายด้วยการพูดภาษาไทยที่สำคัญมากช็อตนี้ขอบคุณค่ะนู่นนี่นั่นโอ้ยเห็นช็อตนี้กี่ทีก็ตายนะน้องลิซ่าพูดไทยเนี่ยเป็นอะไรที่แบบหายากนะพอน้องลิซ่าต้องไปทำงานต่างประเทศก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้พูดแต่มีโอกาสเมื่อไหร่น้องจะพูดอยู่เสมอนะครับและคำนี้เป็นคำสากลขอบคุณค่ะขอบคุณครับเนี่ยน้องจะเลือกมาพูดบ่อยมากๆแล้วแบบแอดเนี่ยโอ้ยตายแล้วฟินไม่ไหวแล้วเนาะเพื่อนๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เออ ก็ถ้าเกิดใครอยากเห็นเต็มๆนะจ๊ะ ก็ตามไปดูได้ที่ช่อง The Black Label เด้อ คือต้องบอกว่าดูไปยิ้มไปอ่ะ โดยเฉพาะจังหวะที่น้องลิซ่าของเราปรากฏตัวออกมาในแอดกอดูหลายรอบมากๆ โดยเฉพาะขอบคุณค่ะวายอนู่นนี่นั่น โอ้ น่ารักจริงๆนะครับ ศิลปิน เคป๊อปสายเลือดไทยคนนี้ของแอดนั่นเองนะจ๊ะ เอ้ยของทุกคนนะจ๊ะ อย่างที่แอดบอกไปนะครับว่าพี่ TAEYANG เนี่ยจากวันที่เห็นน้องวันแรกก็เห็นแววจนวันนี้ได้มายืนคู่เคียงข้างกันใน เอ็ม วี ชุงสักทีแล้วน้องลิซ่าของเราก็น่ารักมากๆเนาะ ที่ให้สัมภาษณ์ไปแบบนี้นะจ๊ะ โอ้ยแอดเนี่ยก็ใจพองโตที่ connection ของน้องลิซ่าทั่ววงการเนี่ยเป็นตัว top ๆของคนเกาหลีทั้งนั้นเลยนะ แล้วก็มีแต่ความรู้สึกที่ดีต่อกันเป็น relationship ที่บอกจะอยู่ไปอีกยาวนานค่ะสำหรับแฟนๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรเลยนะก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการหวีดน้องลิซ่าเท่านั้นเองนะครับยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขในการดูคลิปนี้แล้วก็หวีดไปพร้อมๆกับแอดนะจ๊ะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจุ๊บๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ